เดี๋ยวนี้ไว้ขนหญ้าอย่างเดียวแล้วครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพเป็นตำนานไว้ครับ ว่าครั้งหนึ่งเขาไถนาอย่างเดียว ส่งตัวโกนมือก็เนาะ เอาไอ้บ้าเลย <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว เดี๋ยวนี้ขนสัมภาระ คงไม่กี่ปีครับ เดี๋ยวจะเป็นตำนานแล้ว จะเหลือแค่ความทรงจำครับ กับเจ้าคอยาว เอาไว้ขนสัมภาระเล็กๆ น้อยๆ ครับ แทนรถเข็น ไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก่อนลำบากมากเจ้าดิ อยู่ร่มสบายแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว มีคันใหญ่มาทดแทนแล้ว ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว ได้ยินเสียงมาแล้วครับ วันนี้พาเพื่อนๆ มาร่วมกันเป็นตำนานครับ <laughs> มาร่วมเก็บความทรงจำไว้ว่าครั้งหนึ่ง เจ้าพวกนี้อยู่กลางทุ่งนาครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใช้งานหนักแล้ว จึงเห็น จึงเห็น ចុះទៅហើយ ครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆ มาเก็บภาพ เก็บบรรยากาศเก่าๆ ครับ คิดว่าคงอีกไม่นานครับ รถพวกนี้ก็จะเลือนหายไปจากชีวิตของเกษตรกรแถวบ้านเราครับ อาจจะมีสิ่งอื่นๆ มาทดแทนก็ได้ครับ เพราะว่ารถพวกนี้ก็เพิ่งมาไม่กี่ปีเอง แต่ตอนนี้ก็ปลดระวางแล้วครับ เพราะว่ามีรถไถใหญ่เข้ามานี่ แล้วพวกนี้ก็ไม่มีใครสู้ไหวแล้ว ไว้ขนสัมภาระเล็กๆ น้อยๆ ครับ ประมาณนี้ ครับ ขอบคุณที่รับชมช่องผมครับ